ช้างไทยจะสามารถรับรู้กลิ่นหอมได้ดีเท่ามนุษย์หรือดีกว่าไหม ถ้าได้ลองสำรวจโลกของช้างไทยแล้ว จะพบว่าประสาทสัมผัสพิเศษของพวกเขานั้นน่าทึ่งมาก ช้างไทยมีความสามารถทางประสาทสัมผัสที่น่าทึ่งที่สุดคือการดมกลิ่น นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่า ช้างมีคำสั่งทางพันธุกรรมที่สามารถถอดความในส่วนของประสาทสัมผัสการดมกลิ่นถึง สองพัน ชนิด ซึ่งถือว่ามากกว่าหมาถึง สอง เท่า ไม่เพียงเท่านั้น ความสามารถในการจำกลิ่นของช้างยังได้รับการยกย่องจากนักวิจัย เช่น สามารถจดจำกลิ่นเพื่อนช้าง และบ่งบอกช่วงเวลาตั้งแต่เจอกันครั้งแรก การศึกษาจากมหาวิทยาลัยโตเกียว ชี้ให้เห็นว่า ช้างสามารถแยกแยะกลิ่นของพืช และน้ำที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรได้อีกด้วย ลองคิดดูเมื่อเวลาเดินไปบนถนน แล้วกลิ่นธรรมชาติหอมจากต้นไม้ใบหญ้ากระทบกับจมูก คุณจะรับรู้ได้ว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความสวยงามในทุกรายละเอียด ไม่ต่างจากช้างที่สามารถหากลิ่นผลไม้สุกจากระยะไกล มีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายมานำเสนอ ช่วยกดติดตาม และอย่าลืมกดที่ตะกร้าด้วยนะคะ